เปิดเพลงค่ะ โอ้ยอย่างกับดาราเนี่ยไหลกล้อง
อ่ามาถึงเวลาที่ เราจะตัดเค้กกันแล้ว เพลงนี้ความหมายดีมากๆนะตั้งใจฟังเนื้อเพลงดีๆนะ
อาจไม่ใช่คนดีดังเธอ แต่เป็นเธอที่ยังไว้ใจ ให้คนคนนี้ได้มีความหมาย ในช่วงเวลาที่ผ่าน เริ่มจากวันที่เราพบเจอ เธอเข้ามาโอบกอดหัวใจ แค่มีเธออยู่เคียงข้างกาย โลกจะสลายก็ไม่แคร์
แม่อยู่ไหนแม่ดำอยู่ไหนแม่ดำ
เดียวทั้ง
แม่ดำรับเค้กหน่อยจ้า เย้ นี่แหละต้นกำเนิดแห่งความรักนี้
เธอคนเดียว
ให้เธอมั่นใจในคนคนนี้ อีกกี่ปีจะผ่านพ้น กี่เส้นทางที่เวียนวกวน จะไม่ยอมสับสน หรือเปลี่ยนแปลงโปรดเธอจงฟังฉัน ไม่ว่ามันจะดีร้าย เธอคือความรักยิ่งใหญ่ ก็ลมหายใจ มีแค่เธอ
อยากขอบคุณที่เธอรักกัน อยากขอบคุณที่มีสองเรา แม้ในคืนที่ฟ้าร้าย
พี่มิวหันหน้ามาทางนี้หน่อยหันหน้ามาหากล้องหน่อยพี่มิวหันหน้ามา
ไม่เคยเหงา เพราะมีเธอ
พี่มิวหันหน้ามานี่
เธอคนเดียวทั้งหัวใจ ไม่คิดมีใคร มาแทนที่เธอคนดี ให้เธอมั่นใจในคนคนนี้ อีกกี่ปีจะผ่านพ้น กี่เส้นทางที่เวียนวกวน จะไม่ยอมสับสน หรือเปลี่ยนแปลงโปรดเธอจงฟังฉัน ไม่ว่ามันจะดีร้าย เธอคือความรักยิ่งใหญ่ ก็ลมหายใจ มีแค่เธอ ฉันมีเพียงเธอคนเดียวทั้งหัวใจ ไม่คิดมีใคร มาแทนที่เธอคนเดียว ให้เธอมั่นใจในคนคนนี้ อีกกี่ปีจะผ่านพ้น กี่เส้นทางที่เวียนวกวน จะไม่ยอมสับสน หรือเปลี่ยนแปลงโปรดเธอจงฟังฉัน Listen to me ไม่ว่ามันจะดีร้าย whatever will be You are the greatest love of all of me ก็ลมหายใจ มีแค่เธอ Every breath you take อาปรบมือ อ่าทีนี้ใครจะกินเค้กก็มาตัดกันเอานะฮะ ที่เหลือก็ตัดเอาตามสะดวกนะฮะ มาถึง tonight we have special guest uh, Kinder Daughter นะครับ He's gonna sing some song for us. Uh, please welcome Kinder Daughter. Come on, come on. อ่า That's it. เดี๋ยวให้เด็กร้องอ่ะ